สวัสดีครับผมหมอเกม แกรนด์มาสเตอร์ คลินิก นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้แล้วว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่แท้จริงเนี่ยเป็นลักษณะไหน คราวนี้เรามาดูกันว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย แบ่งได้กี่ระดับนะครับนะ ปกติแล้วกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยแบ่งได้สามระดับ เดี๋ยวหมอจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับนะ นี้ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย ถ้าสมมติเป็นระดับ น้อยๆนะครับตามที่นิ้วชี้หมอชี้เนี่ยนะ อันนี้เราก็จะสังเกตว่าเอาง่ายๆเปลือกตาดำอ่ะมันลงมาบังลูกตาดำได้น้อย นะพวกเนี้ย ก็จะมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่ว่าเห็นไม่ชัดนะครับนะ คราวนี้ถ้าสมมติเป็นปานกลางก็เรียกง่ายๆว่าเปลือกตาเนี่ยจะค่อนข้างลงมาบังลูกตาดำมากขึ้นนะอ่าอย่างนี้ ก็จะสังเกตว่าเปลือกตาเนี่ยลงมาบังลูกตาดำมากขึ้น และสุดท้ายคือภาพนี้นะครับนะ ภาพที่หมอชี้เนี่ยก็คือ เปลือกตาดำเนี่ยลงมาบังลูกตาดำเกินครึ่งตา นะครับเรียกง่ายๆก็คือว่าการที่คนไข้เนี่ยมาด้วยภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ที่มีความรุนแรงของโรคแตกต่างกันตั้งแต่น้อยจนถึงปานกลางแล้วก็มากเนี่ย มันจะส่งผลทำให้การผ่าตัดเนี่ย ได้ผลแตกต่างกันง่ายๆก็คือว่า ถ้าเป็นมากๆนะครับนะถ้าเป็นมากๆอย่างตามใน ภาพ เนี้ย พวกนี้ผลการรักษาก็จะไม่ค่อยดี เต็มที่เนี่ยเราก็ทำให้มันดูใกล้เคียงกันกับอีกข้างหนึ่งนะครับแต่มันไม่สามารถกลับมาเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตามแบบ เป็นอาการเล็กน้อยนะครับตามนิ้วชี้เนี่ยนะพวกนี้เนี่ยเราก็จะรักษาได้ค่อนข้างหายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลับมาเป็นภาวะเนี่ยปกติเลย คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า ด้วยความแตกต่างคือความรุนแรงของโรคที่แตกต่างกัน ก็จะมีกระบวนการการผ่าตัดที่แตกต่างกันด้วยนะครับนะเราไม่สามารถใช้วิธีเดียว ในการผ่าตัดทุกๆแบบได้นะครับซึ่งเดี๋ยวหมอเนี่ยจะมาพูด ต่อไป แต่คราวนี้เนี่ยต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยได้ได้คุยกับคนไข้คนหนึ่งคนไข้ก็มาด้วยลักษณะของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรามักจะต้อง บอกคนไข้ก่อนคือคุยคุยกับคนไข้ก่อนว่า ถ้ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นภายหลังก็คืออย่างที่หมอบอกว่าอย่างที่ คลิปเมื่อวานที่พูดว่าเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเพิ่งมาได้รับเป็นมาตอนหลังนะครับนะหรือเกิดจากการแก่ชราเนี่ย ไอ้เพิ่งมาได้รับตอนหลังเนี่ยต้องตรวจดูก่อนว่ามันเกิดจากโรคอะไรเกิดจากโรคที่เป็นโรคตาหรือเปล่านะครับ หรือจะเกิดจากบางโรคยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างก็คืออย่างโรค เอส แอล อี อย่างเงี้ย โรคพุ่มพวงที่เรารู้จักกันบางทีมันขึ้นตาแล้วมันทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เมื่อเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยหลังผ่าตัดมันอาจจะดูดีนะครับแต่ว่าถ้าอาการของโรคเราไม่สามารถคุมได้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยอาการจะเป็นมากขึ้นแล้วทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ดี คนไข้ก็จะมาต่อว่าว่าเอ้ยไอ้ที่ทำไปเนี่ย มันมันไม่ดีหรือเปล่ามันหลุดหรือเปล่าต้องต้องเข้าใจก่อนว่า ต้องดูบริบทหรือพื้นฐานเก่าของโรคที่คนไข้เป็นด้วย ว่าเป็นมากขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการผ่าตัดแต่ละแบบนะครับการประเมินคนไข้เพื่อที่จะเลือกวิธีการผ่าตัดนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับหมอเกมแกรนด์มาสเตอร์คลินิกครับ